พรรคก้าวไกลนะคะต้องบอกว่าบรรดาสสของก้าวไกลเนี่ยขยันเป็นประเด็นให้โซเชียลเขาหยิบไปเป็นไวรัลนะคะ มาดูนะคะยังเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีของหมออ๋องปดิพัทธ์รองประธานสภาคนที่1ของก้าวไกลนะคะกรณีที่มีการโพสต์รูปเบียร์ถึงแม้ว่าจะเป็นสุราพื้นบ้านก็ตามเนี่ยนะคะแม้เจ้าตัวจะพยายามชี้แจงว่าต้องการจะโปรโมทประชาสัมพันธ์ช่วยเรื่องของสุราพื้นบ้านของจังหวัดพิษณุโลกก็ตามแล้วก็มีการพูดถึงข้อกฎหมายนู่นนั่นนี่ยอกย้อนมากมายล่าสุดนะคะอดีตผู้พิพากษาออกมาเบิกเนตรนะคะต้องใช้คำนี้จริงๆออกมาเบิกเนตรนะคะปดิพัทธ์ก้าวไกลที่โพสต์รูปเบียร์บอกว่าผิดเต็มประตูแล้วก็อ้างไม่ได้ว่ากฎหมายไม่เป็นธรรมโดยบอกว่าถ้าเห็นว่ากฎหมายไม่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องแก้ไขและถ้าไม่มีการแก้ไขทุกคนต้องปฏิบัติตามค่ะ นายชูชาติศรีแสงนะคะอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ด้วยความระเหี่ยใจนะคะน่าจะอยู่ในอารมณ์นั้นเหมือนกับหลายๆคนระบุบอกว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในหมวดที่ 5 หน้าที่ของปวงชนชาวไทยในมาตรา 50 เนี่ยบัญญัติบอกว่า บุคคลนะคะมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ในวงเล็บ 3 ปฏิบัติตามข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในมาตรา 32 วรรคแรกเนี่ยบัญญัติชัดเจนบอกว่าห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือว่าชักจูงใจนะคะให้ผู้อื่นเนี่ยดื่มโดยตรงหรือว่าดื่มโดยอ้อมก็ตามแต่ แล้วก็มาตรา 43 นะคะมาตรา 43 เองเนี่ยนะคะก็มีการบัญญัติว่าผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 32 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือว่าทั้งจำแล้วก็ปรับนะคะนอกจากต้องระวังโทษตามมาตราในวรรคหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะผู้ฝ่าฝืนยังต้องระวังโทษปรับอีกวันละไม่เกิน 50,000 บาทตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนหรือจนกว่าจะได้มีการปฏิบัติให้ถูกต้องนั่นเองแล้วก็การที่มีผู้โพสต์ใน Facebook โดยเป็นภาพนะคะที่ชูกระป๋องของเบียร์ยี่ห้อหนึ่งซึ่งมองเห็นชื่อยี่ห้อเบียร์แล้วก็ภาพตราสินค้าของเบียร์ที่กระป๋องอย่างชัดเจนเนี่ยรวมถึงมีข้อความประกอบส่วนหนึ่งที่บอกว่าเป็นดราฟต์เบียร์รวมทั้งมีคลิปแสดงการดื่มเบียร์ดังกล่าวให้คนทั่วไปได้เห็นด้วยน่าจะเข้าข่ายกระทำโดยฝ่าฝืนมาตรา 32 แล้วก็มีโทษตามมาตรา 43 ดังกล่าวข้างต้น บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 50 หมายความว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนชาวไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนธรรมดาหรือว่ามีหน้าที่การงานในตำแหน่งใดๆก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่อย่างเคร่งครัดด้วยการที่มาอ้างบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่เป็นธรรมแก่ผู้ผลิตรายย่อยนั้น น่าจะเป็นเหตุผลที่นำมาใช้อ้างไม่ได้นะเพราะถ้าเห็นว่ากฎหมายฉบับใดนะคะไม่ถูกต้องอย่างไรก็ต้องดำเนินการให้มีการแก้ไขตราบใดที่ยังไม่มีการแก้ไขทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามโดยไม่อาจอ้างเหตุใดมายกเว้นได้ หากยอมให้มีการอ้างกันได้ว่าไม่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับใดแล้วไม่ปฏิบัติตามได้เช่นผู้ที่ขับขี่รถยนต์โดยใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือว่าฝ่าสัญญาณไฟแดงเมื่อถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจออกใบสั่งให้ไปเสียค่าปรับก็อ้างบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับพรบจราจรทางบกผู้ค้าหรือจำหน่ายยาเสพติดเมื่อถูกเจ้าหน้าที่จับกุมก็อ้างอีกบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับพรบยาเสพติดเขาจึงค้ายาเสพติดได้เช่นนี้บุคคลดังกล่าวได้หรืออ้างไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ